การตื่นรู้รู้สึกอย่างไร คุณเคยสังเกตไหมว่า ภายในหัวของคุณมีเสียงที่พูดไม่หยุด เสียงแห่งความคิดที่ดูเหมือนจะเป็นตัวคุณ แต่แท้จริงแล้ว เบื้องหลังเสียงนั้นยังมีบางสิ่งที่เงียบสงบอยู่เสมอ จิตรู้ผู้เฝ้ามอง และในห้วงขณะหนึ่งที่ความคิดเหล่านั้นเงียบลง คุณจะได้เห็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ความเงียบที่มีชีวิตอยู่ในตัวคุณเอง นั่นคือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ทางจิตสำนึก เมื่อคุณเริ่มสังเกตเสียงในหัวโดยไม่ตัดสิน ไม่ผลักไส คุณจะสัมผัสได้ถึงผู้เฝ้าดูที่อยู่ลึกภายใน ความรู้ตัวนี้คือจิตบริสุทธิ์ ไม่ใช่ความคิด ไม่ใช่เรื่องราวใด ๆ แต่คือพื้นที่ที่ความคิดเพียงผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป ในช่วงแรกนั้น คุณอาจรู้สึกเหมือนกำลังถอยออกจากชีวิต มองมันจากระยะไกล แต่แท้จริงแล้ว นี่คือสภาวะที่เป็นธรรมชาติที่สุดของการมีชีวิต เพราะเบื้องหลังเสียงทั้งหมดนั้น มีเพียงความเงียบที่ไม่ตัดสิน ไม่ต้องอธิบาย มีเพียงการมีอยู่เท่านั้น ทุกครั้งที่คุณกลับมารับรู้ลมหายใจ กลับมาอยู่กับปัจจุบัน คุณกำลังกลับบ้าน กลับสู่ความสงบที่ไม่เคยจากไปไหน และเมื่อคุณเห็นความคิดเพียงในฐานะสิ่งที่เกิดขึ้น อัตตา ตัวตน เรื่องราวต่างๆ ก็จะเริ่มจางหายไป เหมือนเงาที่ถูกแสงแห่งการรู้ตัวส่องผ่าน การตื่นรู้ไม่ได้เกิดจากความพยายาม แต่มาจากการหยุดพยายามทั้งหมด หยุดแสวงหา และการตระหนักว่า ทุกสิ่งที่คุณค้นหานั้นอยู่ตรงนี้เสมอมา ในขณะนี้ ในความเงียบอันสงบที่คุณเป็น เมื่อคุณรู้ว่าคุณไม่ใช่ความคิด แต่คือจิตรู้ที่เฝ้ามอง คุณจะสัมผัสถึงความกว้าง ความเบาสบาย และความสงบจากภายใน โลกภายนอกอาจยังเหมือนเดิม แต่คุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อัตตา จางลง หัวใจเปิดออก คุณเริ่มเห็นผู้คนโดยไม่ตัดสิน ไม่ใช่เพราะพยายามจะรัก แต่เพราะคุณคือความรักนั่นเอง ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นครู กลายเป็นกระจกสะท้อนเงาของคุณ เพื่อให้คุณกลับคืนสู่ความสมบูรณ์อีกครั้ง การตื่นรู้ไม่ใช่การหนีจากชีวิต แต่คือการกลับเข้ามาอยู่กับมันอย่างเต็มที่ กลับมาสู่ร่างกาย ลมหายใจ และความศักดิ์สิทธิ์ของทุกขณะ แม้สิ่งเล็กน้อยที่สุด ก็เปล่งประกายความงดงามของการมีอยู่ และเมื่อคุณตระหนักว่าไม่มีฉันและเธอ มีเพียงพลังชีวิตเดียวที่ไหลผ่านทุกสิ่ง คุณจะเห็นว่าแม้ในความเจ็บปวดก็มีความงาม แม้ในความสูญเสียก็มีการคืนกลับ และแม้ในความตายก็มีการเกิดใหม่เสมอ สุดท้ายแล้ว คุณจะหยุดแสวงหาเพราะรู้แล้วว่า สิ่งที่ค้นหานั้นอยู่ตรงนี้เสมอมา ในความเงียบ ในลมหายใจ ในการมีอยู่ของคุณในขณะนี้ และนั่นเองคือความรู้สึกที่แท้จริง ของการตื่นรู้ ที่ไม่ใช่สิ่งเหนือธรรมชาติ แต่คือการกลับมาสู่ความเรียบง่ายที่สุดของชีวิต ที่ผู้สังเกตและสิ่งที่ถูกสังเกต กลายเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างงดงาม